พี่หนุ่มมาแล้ว สวัสดีครับ พี่หนุ่มมาแล้ววันนี้พี่หนุ่มมาพร้อมกับบ้านทำเลดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าเป็นทำเลเนี่ยถนนเมนแล้วก็ยัง อยู่ต้นโครงการอีกด้วยนะครับเป็นหมู่บ้านรุ่งเรืองเฮ้าส์โครงการ ที่สองนะครับอยู่ติดกับถนนไสวประชาราษฎร์ลำลูกกาคลองสี่นะฮะซึ่งก็บ้านเนี่ยเพิ่งจะตกแต่งรีโนเวทเสร็จใหม่ๆเลยนะฮะสวยงามน่าอยู่มากๆเลยเดี๋ยวตามพี่หนุ่มมาดูกันเลยนะครับสำหรับหลังนี้นะครับหมู่บ้านรุ่งเรืองเฮ้าส์สองนะฮะเดี๋ยวเราก็มาเริ่มด้วยจากบ้านเลขที่เลยนะครับบ้านเลขที่นี่ก็ ห้าสิบเอ็ดทับหนึ่งสามแปด สีหลังนี้ก็เป็นสีเทาฟ้านะฮะอ่อนๆนะครับเป็นสีก็ทันสมัยครับสี กึ่งเงานะฮะ ด้านซ้ายด้านขวา ก็ตีระแนงสวยงาม เรียบร้อย เสานะครับมีหินกาบตกแต่งเพิ่มความ โดดเด่นนะฮะเพิ่มความโดดเด่น ดูแล้วเนี่ยก็ได้บรรยากาศด้วยนะฮะ ก็ หลังนี้นะครับเป็นฝ้าระแนงนะฮะเป็นฝ้าระแนง หลังนี้หันหน้าทางทิศใต้นะครับขนาดก็จะ ยี่สิบสองตารางวาสามห้องนอนสองห้องน้ำจอดรถภายในบ้านได้หนึ่งคัน นะครับเพิ่งตกแต่งรีโนเวทเสร็จใหม่ๆเลยนะฮะหน้าบ้านนี่ ถือว่ากว้างมากเนาะ หกจุดห้า เมตรหกเมตรครึ่งเลยนะฮะหน้าบ้านนี่ เดี๋ยวเราไปดู บรรยากาศนอกบ้านกันดูตัวบ้านกันนะฮะ นี่เลยนี่ครับ เป็นถนนเมนนะฮะเข้ามา นิดเดียวเลยนะฮะเนี่ยประมาณสักไม่ถึงอ่าร้อยเมตรนะครับมาสักห้าสิบเมตรก็จะถึงบ้านหลังนี้ครับอ่าซึ่งเป็นทำเลต้นโครงการนะฮะทำเลต้นโครงการเลยนะครับ เพิ่งตกแต่งรีโนเวทเสร็จ ใหม่ๆเลยทีเดียว ก็เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะฮะ เขาไปดูข้างในกัน ข้างใน ก็จะ ทาสีเป็น สีครีมนะครับหลังนี้เป็นสีครีมกึ่งเงา นะฮะพื้นก็ ปูกระเบื้องเป็นแกรนิโต้หกสิบทับหกสิบ โล่ง สูงโล่งเลยนะฮะหลังนี้โปร่งมากๆนะฮะ พื้นที่ใช้สอยของหลังนี้เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ตารางเมตรนะฮะ ทุกๆคนครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ตารางเมตร ถือว่าใหญ่ ใหญ่มากกว่าบ้านบ้านเดี่ยวบางหลังนะฮะ เพราะว่ามัน ยี่สิบสอง ตารางวา นะฮะ ปลูกเต็มพื้นที่ เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็ ความสูงของจากด้านล่างถึงฝ้านะครับ นี่ผมว่าไม่ต่ำกว่า น่าจะเกือบเกือบสามเมตรนะฮะ อ่ะลองไปดูห้องน้ำกันเนาะ ห้องน้ำนี่ สุขภัณฑ์ต่างๆนี่เปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะฮะ ห้องน้ำ ก็เดี๋ยวไปดูครัวกันครับ ในส่วนของครัวนะครับ พี่หนุ่มเนี่ยเอาใจคุณแม่บ้านสาวๆของพี่หนุ่มเนี่ยเต็มที่เลย ก็เริ่มจากปูกระเบื้องนะครับ ลายหินอ่อน พี่หนุ่มติดตั้ง ปลั๊กตรงนี้ไว้นะครับสำหรับ ตั้งตู้เย็นนะฮะแล้วก็เคาน์เตอร์นะฮะเป็น เคาน์เตอร์ลาย อิฐนะฮะ แล้วก็ด้านล่างพี่หนุ่มจะไม่ได้ใส่ฝาซิงค์นะครับ เพื่อให้มันสามารถที่จะใช้งานได้ แล้วก็ เคาน์เตอร์เนี่ยเรา ขึ้นเป็น เคาน์เตอร์ดำนะครับ แล้วก็ โมเสก สีทองนะฮะลายหลุย นี่เลย แล้วก็ขอบนี่ก็เป็นขอบทองนะฮะขอบทองเลย แล้วก็ พี่หนุ่มตัดตรงนี้ไว้นะครับ บางท่าน อยากจะใช้เตาแก๊สแบบฝังนะครับ ก็สามารถที่จะเปิดตรงนี้ออกแล้วก็ใส่เป็น เตาแก๊ส แบบฝัง ได้เลย แล้วก็ ข้างบนเนี่ยพี่หนุ่มติดตั้ง ลูกหมุนลูกเบลเลอร์เลยฮะพร้อมที่จะ ระบายอากาศไว้ เรียบร้อย จากครัว เดี๋ยวตามพี่หนุ่มมาดู ชั้นสองกันครับ ชั้นสองนี่ก็จะมี อยู่ ทั้งหมดสามห้องนอนนะฮะ แล้วก็หนึ่ง ห้องน้ำ ก็มีไฟ ตรงบันไดนะครับเวลาขึ้น ทำเลหลังนี้นะครับไม่ไกลจากรถไฟฟ้านะฮะ ไม่ไกลจากรถไฟฟ้าสถานีคูคตนะครับ ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะเป็นโถงชั้นสองนะครับ ขวามือจะเป็นห้องนอนเล็ก ห้องนอนใหญ่ก็อยู่ทางซ้ายมือกับห้องน้ำนะฮะ ข้างบนก็ปูกระเบื้อง เป็นแกรนิโต้ใหม่แล้วแล้วก็ไฮไลท์ของ รุ่งเรืองเฮ้าส์หลังนี้เนี่ยก็คือ นี่นะครับมีชั้นลอย ตรงนี้เลยนะฮะ นี่ มีชั้นลอยไว้บางท่านมีเด็กๆก็สามารถทำเป็น ให้น้องๆได้มาเล่นตรงนี้ได้หรือบางท่านอาจจะทำเป็น หิ้งพระก็สามารถทำได้นะครับในส่วนตรงนี้ ห้องที่หนึ่งขวามือ นะครับ ห้องที่สอง อ่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้านหน้าบ้านสักนิดนึง มาดู ห้องนอนใหญ่ กับห้องน้ำ อ่ะดูห้องน้ำนะฮะห้องน้ำปูกระเบื้องใหม่เปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับ กว้างเลยทีเดียวห้องน้ำก็ถือว่ากว้างนะฮะ แล้วก็ห้องนอนใหญ่ ห้องนอนใหญ่นี่ใหญ่จริงๆนะฮะเตียงหกฟุตปูได้เขาเรียกอะไรฮะ วางได้สบายๆเลยแล้วก็ไฮไลท์สำคัญนะครับหลังนี้ ด้านหลังเป็นสวนหย่อมนะครับ ไม่ติดกับใครเลยนะฮะ เป็นไฮไลท์ของหลังนี้เลย เป็นยังไงบ้าง สำหรับหมู่บ้านรุ่งเรืองเฮ้าส์สองลำลูกกาคลองสี่ถนนไสวประชาราษฎร์หลังนี้ถ้าคุณลูกค้าคุณผู้ชม ดูแล้วนะครับถูกอกถูกใจนะครับสนใจก็สามารถที่จะโทรนัดหมายกับพี่หนุ่มนะครับตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ทางหน้าจอ มือถือของท่านได้เลยนะครับก็ฝาก กดติดตามช่อง YouTube แล้วก็เพจ TKHouse Standard ที่นี่มีแต่บ้านสวยๆด้วยนะฮะ คุณก็จะไม่พลาดนะครับบ้านสวยๆเข้ามาอัปเดตใหม่อย่างสม่ำเสมอ สำหรับวันนี้นะฮะขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยร่ำรวยเราพบกับพี่หนุ่มหลังต่อไปวันนี้สวัสดีครับ